สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เรามาเจอกันกับคอลเลกชัน squishy นะคะ สี blue นะคะ หรือว่าฟ้านั่นเองนะคะ ถ้ายังไงเราตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราได้กี่ชิ้นและสีอะไรบ้าง ชิ้นแรกเลยนะคะของพี่แตมนะคะ เป็นบิงซูหมีของพี่สแตมนั่นเองนะคะ นี่เป็นถ้วยแบบนี้เลยนะคะ บีบเลย โอ้โห slow มากนะคะ น่ารักดีเนาะ ชอบชอบ แล้วก็คือยาวนะ ยาวมากเห็นไหมคะ แต่ว่าผอมไปนิดนึง <laughs> เอาอะไรเป็นที่ตั้งคะ เอาตัวเองหรือเปล่าเป็นที่ตั้งเนาะ squishy homemade นะคะ พี่พาทำเองนะคะ เป็นของเซย่านะ เป็นคิตตี้นะคะ นี่ slow นิดนึงนะคะ ไม่ slow เยอะ ข้างล่างเป็นสีฟ้า โบสีฟ้านะคะ แต่ข้างบนจริงๆทาสีขาว แต่ว่าเขาหายไปสีขาว อันต่อไปค่ะ เป็น squishy กระต่ายของพี่แนนนะคะ ว้าวโพนี่นั่นเองนะคะมาโพนี่สองนะคะ น่ารักเนาะ อันนี้เขาใส่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ ข้างหลังเป็นสีขาวหมดค่ะ พี่พาเลยเอามาไว้คอลเลกชันฟ้า น่ารักดี เป็นเต่าค่ะ เต่าสีฟ้านะคะ ตัวนี้ slow นะ พี่พาถึงเก็บเนาะ slow ค่ะ slow เล็ก slow น้อยก็ slow จะเก็บหมด โอเค อีกด้านหนึ่งเป็นสีขนมปังนะคะ เป็นเต่าขนมปังนั่นเอง อันต่อไปนะคะ เป็นปลาวาฬนะคะ แต่ว่าหางหลุดนะคะอันนี้ เอฟ ซี ให้มาตอนให้มาเนี่ย หางจะหลุดอยู่แล้ว แล้วน้องเกดมาเล่นเนาะ ตรงนี้ก็มีแผลด้วยนะคะ บีบเลย <laughs> เจ็บหนักนะคะ แต่ยังเก็บไปอยู่นะ ต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะคะ ตามไปให้ที่บูธตอนออกบูธตอนงานรักลูกเนี่ยเนาะ มีแผลตรงนี้ด้วยนะคะ เขาแบบแบบขาดง่ายอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะทรมานเขาจังเลยนะ คือเหมือนจะเล่นเยอะสุดอะพอมันใกล้ขาดนึกออกไหมเออเนี่ยมันแบบหน้าบีบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บีบเล่นตลอดนะคะ น่ารักดีค่ะ ไปนะคะมัสเมโล่นะคะ สีออกเขียวๆฟ้าๆนะคะ ไม่ใช่สีขาวเนาะ กล้องอาจจะหลอกไปนิดนึง พี่พาดูแล้วเป็นเหมือนคล้ายๆมิ้นมิ้นนะคะ สีมิ้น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  slow นะคะ เป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะ เป็นมัสเมโล่เหมือนกันค่ะ เป็นรูปหัวใจสีมิ้นเหมือนกันนะคะ มือยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เนาะ ยังบีบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่น่ารักดีเขาบอกว่า rare แล้วนะอันนี้ rare มาก เจ๊ไม่รู้เลย อันนี้เป็นไอศครีมแมกนัมนะคะ รอยกัดนะคะ เป็นรสมิ้นท์นะคะฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นพี่พาทำเองค่ะ ดูน่ารักไหม slow มาก สโลว์มากเลย อันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตานางฟ้าทานข้าวเหนียว <laughs> โอเคบีบเลยนะคะ อ้าวฟินเวอร์มีไข่ขี้เกียจอยู่บนหัวนางด้วยนะคะ ทุดุมทุดุมทุดุมบีบเลยนะคะ ด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักอะค่ะ สโลว์แล้วก็หัวใหญ่ <laughs> หัวใหญ่มากๆเลยนะคะน่ารักดีอันต่อไป อันนี้นะคะเป็น ดี ไอ วาย นะคะ พี่พาทำเองนะคะ สีฟ้าเมฆฟ้านั่นเอง โอ้โอ เมฆสีฟ้านะคะ น่ารักดีนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปา chawa นะคะ นี่เลยนะคะ ที่พี่พาเอาไปแช่นะคะ ขาดแล้ว ดูซิว่าสโลไหม เอามาให้ดูตรงนี้เลย ดู ยังคงความสโลนะคะ แต่ว่ามันแข็งกว่าเดิม นิดหน่อย นิดหน่อย แข็งกว่าเดิมนะคะ แข็งกว่าเดิม อันนี้อันเล็ก โอเค มาให้ดูด้วยกัน อันนี้อันเล็กนะคะ สีออกแบบฟ้าเข้มๆ เชิงน้ำเงินนิดๆ อ๋อมีน้ำเงินอีกอันนะ นี่อันนี้เป็นน้ำเงิน โอเค นี่อันนี้ฟ้าน้ำเงินก็อยู่ด้วยกันเลยนะคะ นี่น่ารักเนาะ สีน้ำเงินไม่ค่อยได้บีบอะเขาดูแจ่มมากเลย สีเหมือนแบบเหลือบมุกอะค่ะ สวยดี พี่พาชอบ ตะมุตะมินะคะ กระต่ายของพี่ฝนนะคะ ว้าวโพนี่นั่นเอง ตัวใหญ่มาก วิดบึ้มวิดบึ้มนะคะ บีบหูทีหนึ่ง บีบตรงกระเป๋าทีหนึ่ง โอ้โห ฟินเวอร์ ฟินเวอร์เวอร์เลยนะคะ ไปนะคะ ลดสิว <laughs> ลดสิวนี่คือไม่มีสิวใช่ไหมพี่พา ดูบีบ โอ้โห slow มาก น้องโอ๊ตเห็นน้องโอ๊ตอยากได้เลยเห็นไหมเด็กผู้ชายชอบอะไรอย่างนี้เนาะ น่ารักดี บีบแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจุกหลุด อันนี้เป็นบิงซู จริงๆเขาคือน้ำแข็งใสเนาะ เพราะว่าไม่มีตกแต่งผลไม้จะไม่ได้เป็นบิงซูนะคะ เป็นน้ำแข็งใสญี่ปุ่น พี่พาชอบเรียกบิงซู เวลามันสูงๆทีไรก็นึกถึงบิงซูไง ตลอดตลอด อีกด้านนึง โอเค อันนี้ก็ของ chawa เหมือนกันเนาะ chawa ทำออกมาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันต่อไปนะคะ เป็นขวดนมนะคะ สีฟ้า นมวัวสีฟ้าสโลนะคะ ดูสิ สโลมากเลยค่ะ เป็นของน้องพิมพ์นะคะ ไข่นะคะ <laughs> นางฟ้าไข่ ดูสิ มีบนหัวด้วยนิดนึง น่ารัก น่ารักมากๆเลย ข้างหลังนิดนึงนะคะ อื Slow หอมยังหอมอยู่นะเอาออกจากถุงแล้วยังหอมอยู่เลยอะปกติจะลดความหอมแล้วนะอันนี้เป็นไข่แพนด้าสีฟ้า ไข่แพนด้าฟ้านะคะ <laughs> น่ารัก น่ารักจุงเบย นี่นะคะสโลนะคะ ต่อไปเป็นเค้กอิลิกสีฟ้า โอ้โอ นุ่ม slow โดนัท ดี ไอ วาย โดนัท ดี ไอ วาย ของพี่ผาเองนะคะเป็นสีฟ้าชมพูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งไม่ได้ทาสีนะคะ slow มาก คือจะ test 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 ความ slow นะคะตอนนู้น ก็เลยลองฝั่งหนึ่งทาฝั่งหนึ่งไม่ทานะคะไอหมีหืมเสือ อะตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร หมีหรือว่าเสือ ไม่ใช่แมวอะ แมวปะ ดูไม่น่ากลัวเลยอะดูน่ารักจุงอะ หมีเหอะนะหมีหน้าอย่างเงี้ยเหมือนคู่ม้าไงเป็นหมีไง หน้ายังไงนะอีกทีนี่หน้าอย่างเงี้ย หน้าอย่างเงี้ยไง โอเคนี่มาแล้วคุมะนี่ไงหน้าอย่างนี้ไงเนี่ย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  อันนี้รวมๆแล้วเหมือนจะม่วงก็ไม่เชิงนะแต่พอเอามาวางแล้วเขาออกเป็นพาสเทลก็เลยให้เขาอยู่ฟ้าแล้วกันนะคะอยู่สีฟ้านะคะสีฟ้าสู้ๆแล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้สีฟ้าค่ะ อันสุดท้ายแล้วนั่นก็คือพาย chawa สีฟ้านั่นเอง บีบเลยมีความนุ่มหยุ่น slow นะคะ อับ <laughs> มีความนุ่ม slow ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ น่ารักแล้วก็มีครบทุกสีแล้วด้วยนะ ข้างในนี้เป็นแบบนี้เนาะเผื่อใครยังไม่เห็นนะคะ คลิปที่พี่พาแกะกล่องสุ่มไปมีย่นเลย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยได้กี่อันบ้างและได้อะไรบ้าง คอลเลกชันสีฟ้านี้มี ยี่สิบห้า ชิ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคอลเลกชันสีฟ้าน่ารักถูกใจน้องๆไหมคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นสีอะไรรอติดตามให้ดีนะคะงั้นคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่แน่นอนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ